นี่ล่ะค่ะ การพ่นยายก็พ่นแบบ ให้มันทั่วแบบนี้ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ต้นที่หน้าตายถ้วยสีชมพูนั่นก็พ่นไป เพราะว่าช่วงที่เราเปิดกรีดนี่ เวลายางออกจากความรู้สึกของยายเนาะค่ะ เอ่อ เพราะว่า อั่น เพิ่น เพิ่นอ่อนแอกว่าหมู่เนาะค่ะ คือว่าหมู่ หมู่พ่นก็พ่นพร้อมกัน แล้วหมู่มาขับรถไถให้เนาะค่ะ รถไถนาเนาะ เพื่อว่ายายสิได้พ่นน้ำหมัก พ่นฮอร์โมนพ่น เพราะว่า อั่น เพิ่น เพิ่นอ่อนแอกว่าหมู่เนาะค่ะ คือว่าหมู่ หมู่พ่นก็พ่นพร้อมกัน แล้วหมู่นี่คือว่าเราว่างเราก็ดูแลเพิ่นเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ พ่นไปเรื่อยเรื่อยแบบนี้ล่ะค่ะ ให้ทั่วทั่วเลยเนาะค่ะ สมัยก่อนยายใช้วิธีใบเขียวเขียวนั่นล่ะค่ะพี่น้อง มันหัก เพราะว่ายายพ่นเหนือแผลกรีดเนาะค่ะแต่ก่อน บัดนี้ยายก็เลยพ่นให้สูงที่สุดเท่าที่ ที่ใบเขียวเขียวนั่นล่ะค่ะพี่น้อง มันหัก เพราะว่ายายพ่นเหนือแผลกรีดเนาะค่ะแต่ก่อน บัดนี้ยายก็เลยพ่นให้สูงที่สุดเท่าที่ พ่นต่ำนี่มันสิ มันก็สิเฮ็ดให้ง่ามันหักคือเก่าค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อย่างต้นนี้ปีกายนี่ง่ามันหักค่ะพี่น้อง กิ่งมันหักเนาะค่ะ ตรงเอาน้ำหมักมาพ่นในช่วงนี้มันเป็นเวลาที่เหมาะสมเนาะค่ะ แล้วค่ะ กินข้าวอิ่มก็มาผสม
ว่าว่าเอาอีกลงมาตามทำได้
น้ำหมักฮอร์โมนใส่เนาะ
กดหยุดวิดีโอให้แม่แม่แบบสิเบิด
ที่ตักหดเอาค่ะพี่น้อง ตักหดเอายายก็หดแต่แค่เหนือแผลกรีดลงมาเนาะค่ะ มันก็เลย นี่ล่ะค่ะ การพ่นยายก็พ่นแบบ ให้มันทั่วแบบนี้ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ต้นที่หน้าตายถ้วยสีชมพูนั่นก็พ่นไปน้ำหมักในสวนยางค่ะพี่น้อง อยู่บ้านยายฝนเพิ่งสิหยุดตกไปสองสามมื้อค่ะ ยายก็เลยว่าสิเป็นผลดีเนาะค่ะ เพราะว่าสิ่งที่ยายใช้อยู่นี่เป็นจุลินทรีย์ค่ะพี่น้อง ยายคิดว่าจุลินทรีย์นี่มันก็สิเจริญเติบนำกันค่ะพี่น้อง ต้นหน้าตายนี่เราก็รักษาเป็นกรณีพิเศษเนาะค่ะ ที่ตักหดเอาค่ะพี่น้อง ตักหดเอายายก็หดแต่แค่เหนือแผลกรีดลงมาเนาะค่ะ มันก็เลย นี่ล่ะค่ะ การพ่นยายก็พ่นแบบ ให้มันทั่วแบบนี้ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ต้นที่หน้าตายถ้วยสีชมพูนั่นก็พ่นไปที่ตักหดเอาค่ะพี่น้อง ตักหดเอายายก็หดแต่แค่เหนือแผลกรีดลงมาเนาะค่ะ มันก็เลยสูตรฆ่าเชื้อราที่ยายเฮ็ดไว้ก็เอามาใส่นำกันเนาะค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เราบ่ได้เปิดกรีดยายก็ลดปริมาณลงค่ะพี่น้อง สิเป็นผลดีเนาะค่ะ เพราะว่าสิ่งที่ยายใช้อยู่นี่เป็นจุลินทรีย์ค่ะพี่น้อง ยายคิดว่าจุลินทรีย์นี่มันก็สิเจริญเติบ เพราะว่าช่วงที่เราเปิดกรีดนี่ เวลายางออกจากความรู้สึกของยายเนาะค่ะ อ่า มันก็สิอ่อนแอกว่าตอนที่เราบ่กรีดมันแบบนี้เนาะค่ะ อันนี้ความรู้สึกล้วนๆเด้อค่ะพี่น้อง ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนาะค่ะ นี่คือว่าเราว่างเราก็ดูแลเพิ่นเนาะค่ะ นี่แหละค่ะพ่นไปเรื่อยๆแบบนี้แหละค่ะ ให้ทั่วๆเลยเนาะค่ะ สมัยก่อนยายใช้วิธี เพราะว่าการที่เรา อั่น เอาน้ำหมักมาฉีดในช่วงที่ดินยังชุ่มอยู่นี่มันก็
กดหยุดวิดีโอให้แม่แน่แบตสิเบิด
บ่ได้เอาวิชาการเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะผสมไปเถอะ แล้วเราก็เอาน้ำเติมลงไปให้มันเต็มถังพู้นล่ะค่ะพี่ที่ใบเขียวๆนั่นล่ะค่ะพี่น้อง มันหัก เพราะว่ายายพ่นเหนือแผลกรีดเนาะค่ะแต่ก่อน บัดนี้ยายก็เลยพ่นให้สูงที่สุดเท่าที่ มันก็สิอ่อนแอกว่าตอนที่เราบ่กรีดมันแบบนี้เนาะค่ะ อันนี้ความรู้สึกล้วนๆเด้อค่ะพี่น้อง ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนาะค่ะ นำกันค่ะพี่น้อง ต้นหน้าตายนี่เราก็รักษาเป็นกรณีพิเศษเนาะค่ะ ตัวดีในความชุ่มชื้นเนาะค่ะ คือว่าถ้าดินชุ่มชื้นมันก็สิทำงานได้ดีกว่าดินแห้งๆค่ะพี่น้อง ความคิดเนาะค่ะ หมู่บ่พ่นก็เอามาพ่นคือเก่าค่ะพี่น้อง คือยายเฮ็ดอาทิตย์ละเทื่อเนาะค่ะสำหรับต้นหน้าตายเนาะ ดูแลเพิ่นเป็นพิเศษเนาะค่ะในช่วงบ่ได้เอาวิชาการเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะผสมไปเถอะ แล้วเราก็เอาน้ำเติมลงไปให้มันเต็มถังพู้นล่ะค่ะพี่ ตัวดีในความชุ่มชื้นเนาะค่ะ คือว่าถ้าดินชุ่มชื้นมันก็สิทำงานได้ดีกว่าดินแห้งๆค่ะพี่น้อง ความคิดเนาะค่ะสิเฮ็ดได้เนาะค่ะ นี่ล่ะพ่นแล้วก็สิเปียกแบบนี้ล่ะค่ะ ยายพ่นถึงเที่ยงยายก็เซาเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆที่รับชมด้วยจ้า สวัสดีค่ะ ที่ใบเขียวๆนั่นล่ะค่ะพี่น้อง มันหัก เพราะว่ายายพ่นเหนือแผลกรีดเนาะค่ะแต่ก่อน บัดนี้ยายก็เลยพ่นให้สูงที่สุดเท่าที่ หมู่บ่พ่นก็เอามาพ่นคือเก่าค่ะพี่น้อง คือยายเฮ็ดอาทิตย์ละเทื่อเนาะค่ะสำหรับต้นหน้าตายเนาะ ดูแลเพิ่นเป็นพิเศษเนาะค่ะในช่วงเฮ็ดให้ยายรู้ว่าการที่เรา เรา อั่น บ่ได้เอาวิชาการเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะผสมไปเถอะ แล้วเราก็เอาน้ำเติมลงไปให้มันเต็มถังพู้นล่ะค่ะพี่น้ำหมักในสวนยางค่ะพี่น้อง อยู่บ้านยายฝนเพิ่งสิหยุดตกไปสองสามมื้อค่ะ ยายก็เลยว่าตัวดีในความชุ่มชื้นเนาะค่ะ คือว่าถ้าดินชุ่มชื้นมันก็สิทำงานได้ดีกว่าดินแห้งๆค่ะพี่น้อง ความคิดเนาะค่ะในถังสองร้อยลิตร
ต้องมาตามตามถึงหาเขานั่น
แบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง สิเป็นผลดีเนาะค่ะ เพราะว่าสิ่งที่ยายใช้อยู่นี่เป็นจุลินทรีย์ค่ะพี่น้อง ยายคิดว่าจุลินทรีย์นี่มันก็สิเจริญเติบ ค่ะยายไล่แฟนเพจค่ะ มื้อนี้มากินข้าวป่าพี่น้อง เพราะว่ายายจ้างลูกหลานได้เฮ็ดให้ยายรู้ว่าการที่เฮา เฮา อั่น ที่ใบเขียวๆนั่นล่ะค่ะพี่น้อง มันหัก เพราะว่ายายพ่นเหนือแผลกรีดเนาะค่ะแต่ก่อน บัดนี้ยายก็เลยพ่นให้สูงที่สุดเท่าที่ เพราะว่าการที่เฮา อั่น เอาน้ำหมักมาฉีดในช่วงที่ดินยังชุ่มอยู่นี่ มันก็เอาน้ำหมักมาพ่นในช่วงนี้มันเป็นเวลาที่เหมาะสมเนาะค่ะ
เอาเอา
แล้วค่ะกินข้าวอิ่มก็มาผสม
ว่าว่าเอาอีกลงมาตามทำไหน
น้ำหมักฮอร์โมนใส่เฮ็ดให้ยายรู้ว่าการที่เฮา เฮา อั่น ที่ใบเขียวๆนั่นล่ะค่ะพี่น้อง มันหัก เพราะว่ายายพ่นเหนือแผลกรีดเนาะค่ะแต่ก่อน บัดนี้ยายก็เลยพ่นให้สูงที่สุดเท่าที่นำกันค่ะพี่น้อง ต้นหน้าตายนี่เฮาก็รักษาเป็นกรณีพิเศษเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงที่เฮาเปิดกรีดนี่ เวลายางออกจากความรู้สึกของยายเนาะค่ะ เอ่อ เพราะว่า อั่น เพิ่น เพิ่นอ่อนแอกว่าหมู่เนาะค่ะ คือว่าหมู่ หมู่พ่นก็พ่นพร้อมกัน แล้วหมู่ที่ตักหดเอาค่ะพี่น้อง ตักหดเอายายก็ หดแต่แค่เหนือแผลกรีดลงมาเนาะค่ะ มันก็เลยที่ตักหดเอาค่ะพี่น้อง ตักหดเอายายก็ หดแต่แค่เหนือแผลกรีดลงมาเนาะค่ะ มันก็เลยบ่ได้เอาวิชาการเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะผสมไปเถอะ แล้วเราก็เอาน้ำเติมลงไปให้มันเต็มถังพู้นล่ะค่ะพี่ ตัวดีในความชุ่มชื้นเนาะค่ะ คือว่าถ้าดินชุ่มชื้นมันก็สิทำงานได้ดีกว่าดินแห้งๆค่ะพี่น้อง ความคิดเนาะค่ะ ที่ตักหดเอาค่ะพี่น้อง ตักหดเอายายก็ หดแต่แค่เหนือแผลกรีดลงมาเนาะค่ะ มันก็เลยนำกันค่ะพี่น้อง ต้นหน้าตายนี่เราก็รักษาเป็นกรณีพิเศษเนาะค่ะ นำกันค่ะพี่น้อง ต้นหน้าตายนี่เราก็รักษาเป็นกรณีพิเศษเนาะค่ะ หมู่บ่พ่นก็เอามาพ่นคือเก่าค่ะพี่น้อง คือยายเฮ็ดอาทิตย์ละเทื่อเนาะค่ะสำหรับต้นหน้าตายเนาะ ดูแลเพิ่นเป็นพิเศษเนาะค่ะในช่วงพ่นต่ำนี่มันสิ มันก็สิเฮ็ดให้ง่ามันหักคือเก่าค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อย่างต้นนี้ปีกายนี่ง่ามันหักค่ะพี่น้อง กิ่งมันหักเนาะค่ะ ตรงนี้คือว่าเราว่างเราก็ดูแลเพิ่นเนาะค่ะ นี่แหละค่ะพ่นไปเรื่อยๆแบบนี้แหละค่ะ ให้ทั่วๆเลยเนาะค่ะ สมัยก่อนยายใช้วิธีเฮ็ดให้ยายรู้ว่าการที่เรา เรา อั่น ที่ใบเขียวๆนั่นล่ะค่ะพี่น้อง มันหัก เพราะว่ายายพ่นเหนือแผลกรีดเนาะค่ะแต่ก่อน บัดนี้ยายก็เลยพ่นให้สูงที่สุดเท่าที่พ่นต่ำนี่มันสิ มันก็สิเฮ็ดให้ง่ามันหักคือเก่าค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อย่างต้นนี้ปีกายนี่ง่ามันหักค่ะพี่น้อง กิ่งมันหักเนาะค่ะ ตรงมันก็สิอ่อนแอกว่าตอนที่เราบ่กรีดมันแบบนี้เนาะค่ะ อันนี้ความรู้สึกล้วนๆเด้อค่ะพี่น้อง ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนาะค่ะ ที่ใบเขียวๆนั่นล่ะค่ะพี่น้อง มันหัก เพราะว่ายายพ่นเหนือแผลกรีดเนาะค่ะแต่ก่อน บัดนี้ยายก็เลยพ่นให้สูงที่สุดเท่าที่ หมู่บ่